โรงเรียน
แม่อุดรค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อค่ะ
อันนี้งานบวชบอกครับแม่
จ้าวันนี้วันบวชโอ้งานบวชเด้อค่ะวันนี้ข้างบ้าน
งานบวช <laughs> ค่ะเมื่อวานนี้แตกจนจน
แต่ค่ะ
หกหกแม่กับข่าวไล่วันเนาะ
จ้าจ้า
แม่อุดรว่าไปได้ทุกประเทศ
เออ
มาอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซี
ค่ะ
โทรหาแม่บ่
โทษค่ะเพิ่นก็โทรมาอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้โอ้ยบ่ได้ตามมาสั่นมาเอาเลขเล่าอย่างเดียวว่าสั่นบางคนว่าเออ
โอ้ ยค่ะ
แม่ก็บอกว่าเออเทวดา
ผู้บ่ซื้อก็มีบ่แม่
ฮะ
ผู้บ่ซื้อก็มีเต็มบ้าน
ผู้บ่ซื้อก็มีซื้อแล้วก็อันเพิ่นไปซื้อเลขเล่าแหมมันก็บ่เข้า
โอ้มันไปเอาออกไล่บ้านเพิ่นค่ะ
แม่นมันไปออกได้วันค่ะ
มันไปออกอีกอันนึง
จ้า
คือแม่อุดรบอกว่านี่ไปได้ทุกประเทศเพิ่นว่าเนาะมันก็ออกอีหลีผู้
แม่นค่ะ
เอฟ ซี มีโชคก็ถือ
แม่น
<laughs> แล้วแต่ดวงอีหลีเนาะ
ค่ะอยู่กับดวงเด้อค่ะ
ค่ะ
เอซี่อย่าไปเสียใจเด้อ
เป็นจังไดเนาะ
บ่ถืองวดนี่ก็โอ้บ่ถือมื้อนี้ก็เอามื้อใหม่
แม่น
อันอย่าไปเสียใจเด้อก็แม่อุดรก็เป็นคนแนวอันอันเป็นหยังเป็นแนวทาง
แนวทาง
เออ
ค่ะบัดนี้
ก็ลองเบิ่ง
แม่ฝันบ่
มื้อนี้แม่ฝันสิเว้าให้ฟังเด้อฝันน่ะ
โอ้
ฝันว่าเอาเด็ก
แม่เว้าแห้งแล้วเด้อเสียงเพลงมันดัง
เออ อย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆเอออย่ามาใกล้ๆเออ
ค่ะค่ะยับมาใกล้ๆ <laughs> ฟังชัดๆเลยเนาะแม่
งานบวชนะแม่เนาะ
แม่น
งานบวช
งานบวชค่ะงานบวชข้างๆบ้านนี่ค่ะ
โอ้ยยับเขายับเขาแม่อุดรฝันท่านผู้ชมค่ะ
จ้า เอาเมื่อคืนนี่ฝันอยู่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อคืนนี่อีซี่เพิ่นให้เงินโอ้ให้ให้ให้เลขมาเสี่ยง
ค่ะ
เพิ่นให้เลขมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ก็เลยเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดเสี่ยงน่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
ทะเบียนรถ
เออเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เสี่ยงเด้อนี่เมื่อคืนนี่บ้านนี่เราไปนอนนอนไปก็เงิดอยู่ได้ว่าจะกูสินอนหลับหรือบ่หลับนอว่าฉันได้ว่าก่อนสินอนน่ะ
ค่ะ
บ้านนี่เราไปนอนดีๆมันโดดอยากนอนแห้งบ้านนี้เลยไปนอนนอนเอาเก้าศูนย์เจ็ดนี่เราไปเสี่ยงบ้านนี่โดดฝันโดดฝันว่าเด็กอ่ะลอยมาแต่เลขอ่ะลอยมาเขาเงียบลงละ
เลขลอยมา
เงียบลงละให้ปูไปบอก
โอ้ เริ่มเงียบลงแล้ว
ไปบอกปูไปบอกกันดิ
โอ
เลข้ ก็เลยลอยมาบ้านนี้ให้ปูไปบอกกันดิว่าให้เขาผ่อนลงจังหน่อยเด้อปูว่าซั่นื
ค่ะ อ ม
เออบ้านนี้เลขอ่ะมันลอยมาโดดเป็นเลขเสียงเลขตัวนี้เก้าศูนย์เจ็ดบ้านนี้เลขหนึ่งหนึ่งสามแปดโดดลอยมาแดงๆมา
ป๊าด
บ้านเป็นอย่างหนึ่งสามแปดคือไปนอนทับเก้าศูนย์เจ็ดบาทนี่เอา
หนึ่งสามแปด
แมน
อืม
เลขตัวนี้ร้อยมามาทับอัน
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่แม่
แดงจึงครึ่งนี่
เนี่ย
ร้อยเลี้ยนกันมาอังสิแม่นี่
หนึ่งสามแปดเนี่ย
แมนนี่หนึ่งหนึ่งกับมาอังสิเนาะหนึ่ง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 มา แปดก็มาอ่านจังสี่นะหนึ่งสามบานเด็กสามก็มาตามเด็กหนึ่ง
ค่ะ
บานนี่ก็เด็กแปดบานมันเป็นอย่างมันคือไปทับนะศูนย์
ทับเก้าศูนย์เจ็ด
แมน
โอ
ทับ้ เก้าศูนย์เจ็ดวันก็แนมไปเอามันคือไปทับกันจังซานว่าซั่นได้ว่าน่ะ
อืม
บานในแนมไปไปเบิ่งเก้าศูนย์เจ็ดน่ะก็ไปเห็นหนึ่งสามแปดแดงอยู่กับเก้าศูนย์เจ็ดมันทับกันไว้จังซี่แหม
ซ้อนกัน
ทับซ้อนกันไว้จังซี่แหมแต่ว่าเห็นหนึ่งสามแปดเด้
เออ
เออ
มันเลยเป็นอันนี้รัฐบาลไทยเนาะ
บานนี้ แมนแต่ว่าจักสิเป็นจังไดให้เบิ่งเอาให้ไปตีเอาวันหามันออกอันได้วัน
คัน ค่ะ ผู้ใดสิเอาไปเป็นรายวันก็ได้แม่อุดรบ่แพง
เออ นี่ล่ะมันทับกันจังซี่มาบานนี้เอาเก้าศูนย์เจ็ดอยู่ทางใต้เลขหนึ่งสามแปดบานนี้มาเบิ่งบานนี้หนึ่งสามแปดอยู่ทางใต้เลขเก้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าบานนี้แนมเข้าไปน่ะไม่ไปเห็นหนึ่งสามแปดแดงจึงคืงอยู่
เออ โอ้
ฮะนะ
สิบ่มาโตเก่าหนึ่งสามแปดบ่
ก็จังว่ามันคือเป็นจังซี่เอาก็เลยบอกให้ฟังนี่ล่ะโดดผู้ใด
ชุดนี้อั่นแม่บอกขายหน้าซื้อได้ติ
โดดผู้ใดล่ะบ่
จานแดะ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันคือเป็นจังซี่จังว่าเว้าให้ฟังนี่ล่ะให้ลูกตีเอาว่าคันสิซื้อรายวันก็ซื้อเก้าศูนย์แม่นบ่
เออ อืม
ก็ให้น้องว่าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสามแปดแค่นี้ไหม
แต่ว่าแดงจึ้งครึ่งนี่ร้อยมาทับนี่หนึ่งสามแปด
แดงจึงคืงแต่ว่ามันสิมาเลขนี่บ่หรือสิมาเลขไง
โอ
เดี๋ยว้ให้พิจารณา
ความหมายว่ามันเป็นไปได้เบิด
จ้า
อื
ความหมายเป็นได้เบิด
ม ค่ะ
อืมนี่ล่ะ
บวชเนาะ
แม่น
เป็นงานบวชก็เลยว่าสิบ่ได้อันเขาบ่มาว่าเอิ้นเฮาดอกคือว่าสิคันแม่นงานบวชเด้
ค่ะเนาะ <laughs> จ้า
ก็สิเอาไปซัดซองให้เพิ่นอยู่
โอ้แม่สิไปใส่ซองเพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆแม่นี่ล่ะ
แม่น แม่นนี่ล่ะอยู่
เฮาได้บุญนำยายเฮาได้บุญนำ
จ้า
สาธุก็เลยมีเสียงเพลงแหน่ก็ขอโทษขออภัย
อันล่ะ แม่นจ้า จ้า
คันสิบ่อัดก็อดบ่ได้เพราะแม่อุดรย้ำความฝันอีกแน่ฝันคักแท้
เอาฝันว่านั่นเด้เพิ่นเงียบให้แล้วล่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าจั่งใดแม่น่ะเอ้ย
ฝันว่าอันเก้าศูนย์เจ็ดโดนอันเอาไปเสี่ยงฝันแมันบ่อีซี่ให้น่ะก็เลยไปเสี่ยงฝัน
ครับ ครับ
ไปเสี่ยงฝันโดดไปนอนกลางคืน
ครับ
บ้านโดดเป็นเด็กหนึ่งมาแดงอ่ะนะแดงมาเลยได้เด็กหนึ่งน่ะ
เออ
บ้านเด็กสามก็แดงมาน้ำกันบ้านเด็กแปดก็แดงมาน้ำกันจังซี่แหม
โอ
ห้นึ่งแดงสามแดงแปดแดง
แม่น
อ๋อ
แดงจึ้งครึ่ง
จ้ะ
แดงครึ่งครึ่งว่านี่อันเก้าศูนย์เจ็ดนั่นโดดแดนมาแดนมาสิแดนไปทางไหนนอนี่นอว่าซั่นได้ว่า
อื
อา
แนมไปแนมมาโดดประทับปึ๊บทับอันเก้าศูนย์เจ็ด
ม เออ
โอ
นั่น
เก้าศูนย์เจ็ดว่านี่เลขโตโตเทิงนี่ยังแดนไปใต้ลงใต้ลงเก้าศูนย์เจ็ดอีกได้ว่าหนึ่งสามแปดน่ะแดนลงใต้หนึ่งสาอันนี้ยังก็เก้าศูนย์เจ็ดอีกได้ทางใต้นะ
้
อืม
โอ
บ้าน้นี้ก็แนมไปแนมไปก็ไปเห็นนี่เลขเก้าศูนย์เจ็ดสิอยู่เทิงสิ
ครับ
หนึ่งสามแปดสิอยู่ทางล่างสิแต่ว่าแนมเห็นหนึ่งสามแปดแดงคือเก่า
แดงคือเรา
แม่น
อัยยา
แต่ว่าให้ซี่ตีเอาสิเป็นจังได
ระหว่างเก้าศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสามแปด
แต่ว่า แม่น
อืมมันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่
มันสิเป็นจังไหนที่แรกนั่นเลขอันเก้าศูนย์เจ็ดน่ะสิอยู่ใต้เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
บ้านนี่ก็แนมเห็นเลขอันหนึ่งสามแปดน่ะมันลอยมา
ครับ
ค่ะ
ลอยมาโดยไปทับปึ๊บอันเก้าศูนย์เจ็ดน่ะ
อืม
บ้านนี่บ้านนี้เออซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่ก็ได้
ได้ได้ เออ
อืม
บ้านนี้ก็ไปทับไปทับอันเก้าศูนย์เจ็ดน่ะหนึ่งสามแปดน่ะ
ครับ
บ้านแม่ก็แนมเบิ่งว่าเอาบ้านหนึ่งสามแปดสิไปจังไหนวะสั่น
ค่ะ
ครับ
อืม
บ้านบ่ว่าข้าวรถหนึ่งสามแปดไปอยู่ทางหลังอันเก้าศูนย์เจ็ดอีกจังซี่แม่กลับลงทางใต้บัดนี้
<laughs> มันคือเป็นจั่งซั้นเหรอ
ระหว่างเลขสองตัวนี่เบียดกันมาอ๋อ
แม่นบ้านนี้ก็แนมแนมเบิ่งเก้าศูนย์เจ็ดนี่อยู่ทางเทิงนี่
ครับ
แล้วแนมไปเบิ่งกับตัวเก้าศูนย์เจ็ดผบ่แดงเลยบัดนี้
เออ
อื
ผัดไปทิ้งทางใต้นี่แดงอีกนะหนึ่งสามแปดแดงอยู่ทางใต้อีกอ่ะเอา
ม
ไอ้ยา
สิบ่ออกบนดังอันบ่
สิบ่แตะทั้งบนทั้งล่างหมดดิ
ก็จังว่า
เพราะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นจังว่าเว้าอยู่นะ
แม่เอา เอฟ ซี โทรหา โอ้ มันลอยทับกัน
นี่ไหม
น้อยทับกัน
ระหว่างเก้าศูนย์เจ็ดและหนึ่งสามแปด
ลอยทับกัน
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเบียดกันมาทั้งสองตัวพี่น้อง
เบียดกันมาทั้งสองตัวว่านี่
เฮ้จนๆมาเลยเนาะ
บาทสุดท้ายเราเป็นหนึ่งสามแปดอยู่ทางใต้
จะว่าหางแดง
เก้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าหันแนมไปก็เห็นแต่หนึ่งสามแปดอยู่ทางใต้เก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ที่แรกอะหนึ่งสามแปดนะอยู่ทางเทิงเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
ค่ะโอ
มานี่เดินไปอีกแบบแนมไปเบิ่งบาทนี่หนึ่งสามแปดอยู่ใต้อยู่ใต้เก้าศูนย์เจ็ดบัดนี้
้
ครับ
เออล่ะมันเป็นหยังก็เป็นหยังสั่นนึงว่าบาท
ก็พิจารณาเอา
ค่ะเป็นแนวทางจากแม่อุดร
ไปคิดจารณาเอาเป็นแนวทาง
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยก็ได้ไผสิไปได้วันก่อนก็ได้เนาะ
เออไผสิไปจังไรก่อนก็ได้แต่ว่า
หรือว่าจะ ไปไล่บ้านก็ได้
เออแม่นบานนี่ก็สิมาอีกว่า
แนวทางจากแม่อุดรนะคะสอบต่างๆหมอมากับพานเป็นแนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หนึ่งสามแปด เก้าศูนย์เจ็ดมาอีกระบาดนี่เอา
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะชมเพื่อความบันเทิงค่ะ
เออมันก็บ่แน่นอนเนาะอันเฮาแน่บ่เห็น